ความเดิมตอนที่แล้วเราได้พูดถึงวิธีพิชิตโควิด -19 แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการรับมือกับการจัดการความเครียด ชวนน้องชิลผ่อนคลายต้านโควิด -19 กันนะคะ การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ทำให้กิจวัตรประจำวันของทุกคนหยุดชะงักลง และก่อให้เกิดผลกระทบในวงกว้าง ทั้งต่อบุคคลและสังคม เด็กกว่า 1.5 ล้านคนทั่วโลกต้องหยุดเรียน และอยู่ที่บ้านเป็นที่มาของการถูกปล่อยปละละเลย บางครอบครัวอาจจะต้องสูญเสียรายได้ จากการถูกพักงานทำให้พ่อแม่ไม่สามารถดูแลลูกได้อย่างเต็มที่เหมือนปกติ แต่ละชุมชนเกิดความไม่ไว้วางใจต่อกัน เกิดการกีดกันผู้ติดเชื้อ และลุกลามไปถึงครอบครัวของผู้ติดเชื้อ ก่อให้เกิดการแบ่งแยกชนชั้นชัดเจนในสังคม ทั้งกลุ่มชายขอบและกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่ได้รับการเยียวยาและสิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับ ปัญหาที่ตามมาจากวิกฤตไวรัสโควิด -19 ต่างส่งผลกระทบมากมายต่อชีวิตมนุษย์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ใหญ่ไม่ควรมองข้าม นั่นคือเด็กๆ มีเด็กๆหลายคนที่ต่างตกเป็นเหยื่อที่ถูกมองข้ามในการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งมีปัจจัยดังนี้คือ 1. การปล่อยปละละเลย หรือการทอดทิ้งเด็ก ความสามารถในการดูแลเด็กที่ลดลง อาจเกิดจากความเครียดหรือการป่วยของผู้ปกครอง 2. ความรุนแรงในครอบครัว การลงโทษเด็ก ความรุนแรงทางเพศ รวมถึงความรุนแรงนอกบ้านหรือในชุมชน 3. ประเด็นด้านสุขภาพจิต ความเครียดจากการกักตัว เด็กไม่ได้เจอเพื่อน ไม่ได้เล่น และปัญหาเศรษฐกิจ สภาวะสุขภาพจิตที่แย่ลง ทั้งเด็กและพ่อแม่ผู้ปกครอง 4. แรงงานเด็กจากปัญหาเศรษฐกิจครอบครัวขาดรายได้ เด็กต้องช่วยหาเลี้ยงครอบครัวโดยไม่มีทางเลือก 5. เด็กที่ถูกแยกจากครอบครัว การสูญเสียผู้ปกครองจากโรคโควิด -19 6. การถูกกีดกันออกจากสังคม การเลือกปฏิบัติทางสังคมต่อผู้ติดเชื้อ หรือกลุ่มที่สงสัยว่าติดเชื้อ ถึงแม้ปัญหาจากวิกฤตไวรัสโควิด -19 จะส่งผลกระทบต่อเด็กๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เรายังมีวิธีการในการรับมือจากวิกฤตครั้งนี้ โดยมูลนิธิศุภนิมิตขอแบ่งปันและเสนอแนะแนวทางสนับสนุนช่วยเหลือในการป้องกันคุ้มครองเด็กดังนี้ 1. สนับสนุนกลไกการรายงานและการส่งต่อ หากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงต่อเด็ก หรือเด็กที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ให้โทรไปที่สายด่วนเบอร์ 1300 หรือ 1387 2. สนับสนุนมาตรฐานการดูแลเด็กทางเลือก เด็กที่สูญเสียพ่อแม่จากโรคโควิด -19 3. สนับสนุนด้านจิตสังคมสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง 4. สนับสนุนด้านจิตสังคมแก่เด็กและเยาวชน นอกจากนี้มูลนิธิศุภนิมิตยังมีวิธีการรับมือกับการจัดการความเครียด ชวนน้องชิลผ่อนคลายต้านโควิด -19 ดังนี้ 1. ให้เด็กๆระบายความรู้สึกผ่านความคิดสร้างสรรค์ 2. จัดตารางกิจวัตรประจำวัน และกำหนดกิจกรรมให้เด็กๆ 3. สร้างบรรยากาศที่ดี และให้ความรักความอบอุ่น 4. ชวนน้องเล่น ผ่อนคลาย และสื่อสารด้วยความเข้าใจ 5. คิดบวกและควบคุมอารมณ์ 6. รับข้อมูลที่ถูกต้อง สร้างความเข้าใจ และสาธิตวิธีการป้องกันให้เด็กๆ ยังมีอีกวิธีหนึ่งในการเตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหา นั่นคือการใช้หลักการปฐมพยาบาลด้านจิตสังคม โดยใช้หลักการ 3L คือ 1. Look สังเกตอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด ความต้องการของตนเอง ของเด็กๆ และคนรอบข้าง ที่มีความต้องการเร่งด่วน หรือมีความเครียดรุนแรง 2. Listen รับฟังความรู้สึกความต้องการของเด็กตนเองและคนรอบข้าง 3. Link เชื่อมต่อเพื่อหาผู้ช่วยเหลือ เชื่อมต่อเพื่อให้ข้อมูล และเพื่อให้เข้าถึงความต้องการและบริการ ที่ผ่านมานั้นวิกฤตไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ได้สร้างความกลัวและความกังวลให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก การแพร่ระบาดของไวรัสนี้ลุกลามไปทั่วโลก และทำลายสุขภาพจิตของเราจนเกิดปัญหาในการดำเนินชีวิตถึงแม้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 จะอยู่กับเราไปอีกหลายสัปดาห์ หรืออีกหลายเดือน แต่เราก็ไม่ควรวิตกกังวลมากจนเกินไป คิดซะว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น ได้อยู่กับปัจจุบัน และได้มีเวลาในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ในการดำเนินชีวิต และสิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจที่เราควรมีให้แก่กันและกัน อย่าให้โควิด-19 มาทำให้คุณเครียดจนจิตตก เมื่อคุณพบเจอกับปัญหาในครอบครัว อย่าเก็บไว้คนเดียว นั่นอาจจะทำให้เกิดผลกระทบแย่ๆกับครอบครัว คุณสามารถโทรติดต่อเพื่อขอคำปรึกษาและให้ข้อมูลต่างๆได้ที่เบอร์ 1300 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ความรุนแรงต่อเด็กทุกรูปแบบ 1387 มูลนิธิสายเด็ก 1323 กรมสุขภาพจิต 1422 กรมควบคุมโรค เพราะชีวิตยังมีอะไรดีๆอีกมากมายรอคุณอยู่ ขอเพียงแค่คุณไม่ยอมแพ้ สู้เพื่อครอบครัว ทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อผ่านวิกฤตไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ไปด้วยกัน เปลี่ยนความเครียดเป็นความสุขเพื่อครอบครัวและคนที่คุณรัก